บึกเสือเลย
อืมอืมอืมอื
ไหนปลาเข่า
ม
เด้
โอ
กระชังนี้ของเซียนปอนครับพี่น้อง
้ยเดี๋ยวหลานมันนี่เนี่ย
มีปลาบึก
นี่เด้เขาเรียกปลาข้าว
ปลาขาวโอ้โห <laughs> บาทละห้าร้อยสี่สิบบาทคือเอาหลายเนาะ
ไม่ใช่ลูกมันเนี่ยหลานมัน
<laughs> วัดบ้านไร่ตำบลละหารอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิครับผมท่านได้สองกระชังเลยเหรอหมันไม่เลิกไม่แล้ว
ไหนอยู่ห้าห้าสิบอยู่
โอ้โอ้ โอ้โอ้
โอ้ยไม่อยู่แล้วห้าสิบยกมาอยู่
โอ้ โอ้
โอ้มึงไปหวานมาตรงไหนวะเฮ้ยมึงหวานเอาหลายร้อยบาทห้าร้อยเลย
โอ้เห็นเลยแวบๆพี่น้องปลาจระเม็ดครับผม ปลา
เดี๋ยวยื่นไม่ได้
คักนอ อือหือ
ออกมาถั่วมึงยืนดูไหลมึงเห็นกูนักนี่
มาวัดเนี่ยเขาให้เอามาหลายเนาะมาวัดเนี่ยเนาะ <laughs> โอ้โอ้โอ้
โอ้โหถ้าใส่เบิดกันนี่มี
โอ้ โอ้โอ้
เพียตะปองกันเนี่ยนี่
โอ้โห
จับออกวางมนุษย์ไปเลยผล
ปอนครับรบกวนนั่งประทับร่างหน่อยได้ไหมครับผม ประทับร่างเลยครับช่างอ้างด้วยช่างอ้างด้วยทีมงานช่างอ้างครับผมวานโดยเซียนปอน
โอ้ทำจัดให้มันสวยๆหน่อยไหม นี่โชว์ตัวน้อยจัดให้มันสวยๆหน่อยไหม
ยินดีกับท่านด้วยครับขอบคุณครับผมเรามาดูชนิดของปลากันบ้างครับพี่
โอ้นี่ก็หลายหางอยู่เลย จระเม็ดตัว
เอาเอายกขึ้นไปนั่นดีๆนะฝอน
น้อง
จระเม็ด
เดี๋ยว
มัน
เอาไป
นะปลา
ก็ได้สอง
ถ่ายรูปไป
ขาวนะ
ตัว
ดีดู
จระเม็ดโอ้บิ๊กหวาย
น้ำปลาบึกนี่ว่าตัวน้ำปลาบึก
เลี้ยงก็แพ้ถ่ายรูปก่อน
จระเม็ดหนึ่งสอง
เออเอาออกเลยนะเอาออกเรียงก็เพเลย
โอ้โห เอาลำเลียงออกครับผมเลียงออก เดี๋ยวมาไล่ดูกัน
ไหนนะพึ่งถ่ายเถอะอู้
คัดๆไล่ดูไล่ดู
ยูทูบเบอร์ก็ถ่ายอยู่นั่นแหละ
มา รอรอโชว์รอโชว์รอโชว์นั่นแหละครับหนึ่งหาง
โอ้ กูเบื่อจะแบบนี้เลยนี่ปลาบึกตัวนี้ปลาบึก
แม่นตัวหน่อย
นี่ตัวนี้ปลาบึก
มาเปรียบเทียบดูนะจอดจอดคู่กันหน่อยที่ปลาบึกกับบิ๊กหวายกันนะหัว
นี่ครับปลาบึกตัวนี้
แลก
จะโตๆนะฮะ
ปลาบึก
ปลาสวายบวกปลาบึกอะ
หัวโตๆนะปลาบึกครับผมนั่น
ราคาเดียวกัน
ใหญ่
ราคาเดียวกัน
กันราคาเดียวกันก็แลกกันสนวะ
ไม่แน่หรอก
<laughs>
เนื้อมันต่างกัน
เรื่องต่างกันนี่ครับพี่น้องครับผม
นี่ปลาบึกครับตัวนี้ปลาบึก
นี่ปลาบึกครับ ก็จะต่างกันนะฮะ
นี่บิ๊กโพครับ
นี่ครับ ปลาบึก
โอ้เป็นบิ๊กโพ
คล้ายๆกันนะแต่ก็ต่างกันครับผม อันนี้ปลาเทโพเหรอ
พี่น้องพี่น้องอยากรู้ไหมว่ามันไม่ไม่เหมือนกันพี่น้องมารูปตัวนี้
อืม อ่าฟันมีหรือไม่มีใช่ไหม
นี่เราพี่น้องมารูปตัวนี้นี่
อ่าบิ๊กหวายมีฟันไหม
นี่ มิ้นอย่ามารูปดูฮะ
นี่มันรูปปากจระเม็ดนี่มันมีไม่มีมันรูปรู้
กักอยู่
ตาอุดได้ขึ้นด้วยเลย
ก็ตักไปกิน
ไอตัวน้อยนี่มันเป็นบิ๊กโพด้วยนี่มันเป็นเท
แม่นบิ๊กโพ
บิ๊กโพบิ๊กโพ ปลาเทโพปลาเทโพ
แม่นเนี่ยตัวน้อยเป็นเทพโพจริงเลย
อือ
ตัวน้อยไม่ใช่ตัว
พี่บอลเห็นหลังแป๊บแป๊บแป๊บ
โอ้ปลาขาวปลาขาวโอ้โหปลา
อ้าวปลาขาวน้อย
โอ้ยปลาเสียม
ขาว ปลา คักเนาะ
โอ้ยผมบอกอุ้ยตัวใหญ่
อ๋ออันนี้ห่อยาผู้ใดเนี่ย
บิ๊กหวายครับน้องบิ๊กหวาย
ยังไม่ยอมกันอีก
อืมอืมร้องอื้ออื้ออาดอาดเลย
เงี่ยงล็อกกู
ปลาเทโพสามครับสามบิ๊กเทโพสาม
แล้วเราโทรหาพี่กีว่าเอาปลาส่งพี่กีนี่มาใส่รถเลย
โอ้ไม่ใช่สามพี่น้องผมห้าเลยนั่นน่ะ
ปลาสบาย
หนึ่งสองสามสี่ห้าละอันนี้ก็บิ๊กหวาย ปลาบึกจะมีตัวเดียวนะฮะ
บอกเราใหญ่รถเลย
โอ้ยังเหลือครับยังเหลืออีก
เมื่อตั้งอ่ะตามจริงถ้ามาลงส่งเงินพี่กีปลาสบายรถเลย
ไหน
เราให้รถเลย พี่กีอ่ะ
ถ้าใส่นี่สามผมแต่ว่าแก
บิ๊กหวายครับบิ๊กหวาย
แกให้ใครไม่รู้นะ สามบอกวันนั้นที่ให้สามสิบใส่นี่ที่
อืม
หกหางแล้วบิ๊กหวายหกหางแล้วนะครับหกหางแล้ว
ยี่สิบแปดไม่ใช่สามสิบยี่สิบแปดแม่นแม่น เพราะว่าผมน่ะขอแค่สามสิบ แต่ที่นี่เขาให้ยี่สิบแปดเนาะนั่นเนาะแม่นะยี่สิบแปดแต่ว่าไม่ใช่ไม่กี่เด้
อืม
แต่ถ้าไม่กี่ก็ซื้อยี่สิบห้าแหละ
ได้
เจ็ดหาง
แต่แกส่งต่อเขา แกส่งต่อให้เขา
ผมนับรวมเป็นปลาบึกด้วยแล้วกันแปดนะแปดหางรวมปลาบึกด้วย
แกส่งต่อให้เขา
ยินทำไม
โอ้ตัวนี้มีบิ๊กโพสกันเลยผอนมันไม่ใช่ปลาสวาย
โอ้โหโอ้โห
ปลาเทโพสกันเลยนี่
โอ้โหบิ๊กโพบิ๊กโพ
เสียให้สิบบาท คือว่าได้เงินซะนะ แล้วก็ได้ไปทีนึง
มีได้เทโพสกันเลยนี่
อันเดียว
นู่นไอ้ตัวนู่นสวาย
อันนี้ก็บิ๊กโพอีกครับน้อง หกแล้วนะหกหางแล้วครับบิ๊กโพ
เอาเรียนน้ำกันสามคนบุ้ยคนเสียบุ้ยคนได้ก็เวียนกรรมซะแล้ว
เจ็ดหางบิ๊กโพ
นี่นี่ตัวนี้สวายผอนนี่
อืมสวายตัวน้อยตัวน้อย
นี่สวายแม่ไข่เต็มท้องเลย
ไม่นับตัวน้อยไม่นับโอ้ ปอปอปอโชว์โชว์หน่อยดิโชว์หน่อยโอ้ขอบคุณครับโอ้
เอามือจกปากมันไม่เชียวบ่
บักใหญ่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาอุ้มเอามาอุ้มนะ
ป้าจาระเม็ดตัวนี้พี่น้อง
ตัวนั้นเดี๋ยวเอามาอุ้ม
ได้สองตัวนะฮะดูอีกตัว นั่นแหละครับประมาณนี้ครับผมโอ้โห คักคักเนาะห้าร้อย สี่สิบบาทครับผมโอ้โหคักคักคักโอ้ขอบคุณครับสำหรับการรับชม
เออข่าวตัวแกตัวใหญ่เนาะ
เตรียมเนาะ
พบกับผมคลิปใหม่ๆด้วยครับพี่น้องครับบ๊ายบาย
ไป